การสงสารน้องจ้อยอยู่ จากเฮ็ดน้องหลาจะเมื่อยปลอบใจเพิ่นมาสุดทางหาเกิดจังได
เอาโทรศัพท์ตกน้ำนะเอาโทรศัพท์โทรศัพท์เอา เอาบอกว่าท่านเมื่อกี้นี่เนาะ เอาพบพอกันอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน โพนสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองอุทุมพรเขตสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยทางบ่แสนเนาะได้รับข่าว อ่าบ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าทาง น้องไซดาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้โทรมาบอกมาแจ้งทางบ่แสนว่า อ่าพ่อของทางน้องจ้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเสียชีวิตแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ อ่าตกใจพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าได้ อ่า ยินทางน้องเนาะเพิ่นได้โทรมาบอกพี่น้องเอ้ย ที่ว่า เกิดขึ้นแบบกะทันหันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะตอนนี้ทางบ่แสนก็เดินทางเข้ามาฮอด อ่าหน้าบ้านเรือนชานของทางน้องไซดาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิ อ่าออกไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง นาน้องจ้อยเพิ่นพู้นแหละเนาะอ่ายังบ่รู้ราวรายละเอียดคักปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิถามเบิ่งทางอัน น้องไซดาเพิ่นเนาะเพราะว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดพี่น้องเพิ่นคือได้เสียชีวิตแบบกะทันหันเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าเกิดเรื่อง แบบสลดใจและก็กะทันหันกับครอบครัวของทาง น้องจ้อยเพิ่นเนาะจั่งใดก็ ก่อนอื่นเนาะก็แสดงความเสียใจกับทางครอบครัวน้องจ้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ อ่าเมื่อวันก่อนน่ะก็ทางบ่แสนก็มามอบข้าวมอบน้ำให้ทางน้องเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่า ยังบ่ทันได้ อ่าเคยเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะเคยเห็นพ่อแม่ของเพิ่นดอกทางน้องเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็เอาเดี๋ยว อ่าตอนนี้ทางน้องไซดาเพิ่นก็ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิขี่รถจักรไปพี่น้องเอ้ยเนาะขี่รถจักรไปนำทาง น้องไซดาเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปตอนนี้เพิ่นก็ อ่าอย่าว่าเพิ่นพาวพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิไปถามไถ่นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยทาง น้องไซดาเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้รับข่าวแบบปุ๊บปั๊บเลยอันนี้เป็นจั่งใดน้องกะทันหันเลย
กะทันหันเลย ตั้งตัวนำก็บ่ทันน้องหลาก็ได้
อ่าเป็นจั่งใดเนาะจนสั่นเบิดบ่แสนก็ยังแบบ
โอ้ยน้องหลาก็ยังสั่นสิเส้นอยู่เลยพู้
เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดน้องอะนะตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
อยู่หน้าพุ่นแหละอ้าย
อยู่นาเลยแม่นบ่
โดย
เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ในบ้านนี่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้มีเรือนเนาะ
โดยเพิ่นก็อยู่วันที่อ้ายที่ถ่ายมานั่นแหละ
ไปมื้อนั้นบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นเป็นจั่งใดก่อน้องแบบ
เพิ่นคือว่าลกหญ้าให้นะให้นาบ่เพิ่นว่าว่าลกหญ้าให้นาแล้วก้มแล้วเป็นวินมิ่งมาเดียวแล้วหัวหัวแบบคุบลงใส่น้ำเลย
อัน บ่มีไผเห็นบัดนี้
บ่มีไผเห็น
อ้าวพี่น้องเอ้ยโอ้ รกหญ้า
โดยหญ้าหญ้าก็นาให้เดียวนั่นแหละเฮ็ดก็ได้
โอ้ โอ้มันเป็นน้ำมันก็เป็นอยากคล้ายคลึงคือหนองเนาะ
โดย
น้ำก็หลายแน่ โอ้เพิ่นเคยเป็นวินเป็นหยังมาก่อนบ่เนาะ
โดยเพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นแต่ก่อน
อ๋อ
เพิ่นแบบเป็นพยาธิแบบเลือดจางอ้ายเฮ็ดเวียกแล้วบัดมันมิ่งมาบัดเดียวอะ
มิ่งบัดเดียวแล้วมัน
ปึ๊บเลย
โอ้ตอนนี้เพิ่นอยู่นาเนาะ
โดย
อ๋อโดยๆคือให้ทางอันน้องไซดาพี่น้องเนาะมารับเอาเพราะว่า ทางมัน ไอ้ไปบ่ได้เนาะ
โดย
อันต้องบ่ได้ไปจักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิออกไปเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดแขกคนก็หลายอยู่บ่ตอนนี้
โดยเพิ่นมาเกือบครบแล้วหลายอยู่
อ๋อ
คนเต็มจักไห้จักฮ้องอยู่วุ่นๆอยู่
อ๋อแล้วเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดน้องอันนี้น่ะเพิ่น
จักน้องหลาก็บ่จักคือกัน
เพิ่นสิเพิ่นสิ อ่าไป
เพิ่นเอาไปมื้อนี้เลยเดะ
ไปมื้อนี้เลยบ่น้อง
โดย
เอ้า
เพราะว่าอันนั้นเด้เพิ่นแบบเพิ่นเอิ้นว่าตายดิบบ่ประมาณนี้
อ๋อ
เพิ่นเอาไปมื้อนี้แล้วเพิ่นบ่ได้ไว้
ไปมื้อนี้เลย
โดย
โอ้โดยๆอา ไปซั้นน้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดเราก็ไปโอ้ไปถามลมอยู่อยู่นาเพิ่นพู้นแหละเนาะ
โดย
อ่า ไปพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวขึ้นรถทางน้อง ลาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อันเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นน่ะบ่
โดยไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านโนนยางบ่ล่ะได้ยินข่าวเพิ่นโทรมาแล้ว
เพิ่นโทร
ลิ้วขึ้นมาเลยทางนี้ก็ได้
อ๋อ
กำลังว่าสิลงเวียกตอนเช้าอ้าย
มาแล้วก็ไปพากันไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่พู้นแล้วแล้วก็เพิ่นโทรมา
โดย
อ๋อโดยๆ โอ้กำลังลงมือเฮ็ดบัดได้ข่าวมาก่อนเนาะ โอ้ เนาะ
ตาชาติว่าดำละน้ำอันนี้ว่าตาย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อทางน้องหล้าเพิ่นแวะซื้อเหล้าพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดแม่รู้ข่าวเพิ่นแล้วบ่
นั่งแล้วเขาออกไปชุบดม บ่ตายอยู่ในบ่อนน้ำบ่อนน้ำไหลคนตอนลา
อ๋อ
นั่นแหละเมียเขาไปดำนาเช้านี่ ปัญญังแต่ผัวผัวก็เอา
อ๋อบ่บ่ได้บ่ได้มีผู้ใดอยู่นำเลาบ่
หลานหลานน้อยเออเออ
หลานน้อย เอาหลานน้อยบ่
เอาหลานน้อย เมียเราไปรับจ้างดำนาและได้เลยชื่อเขา
อ๋อ โอ้
สี่คนหันลูก
อ๋อ โดยโดย
เอาขึ้นมาแล้วบอกแต่ทหารค่ะ
ก็ยังพากันโซเลกันอยู่ พากันโซเลกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
อ่าเอามาแต่หน้าเพิ่นพุ่นบ่
มาแต่หน้า
ละพลาดตะพังบ่
อ๋อ
เมานะ
บ่ บ่ บ่ได้เมา
อ้าว
ของละเอาหลานเมียละปึกดำนาเป็นโลกาแม่บักคอก
เป็นวินบ่จักเนาะอย่าเป็นวินนั่นแหละหลายเวียดวิ่งมาบาดเดียวอะนะ อ๋อ บ่ครับว่ามีผู้เห็นก็สิช่วยเราได้อยู่เนาะ
และไม่บ่ไม่บ่คาปากค่ะ
อ่า
บ่ได้ขาเขาเขา พวกเอ้ยน้องเขาแล้วไปแล้วเขาโยกเช่นเขาพลิกปั๊บพลิกปั๊บมันไหม้ลักนั้น เข้ากระโดดนี่ปังเลือดตาม
ว่าสิออกไปหน้าเพิ่นพุ่นแล้วตอนนี้ก็ว่าสิออกไปเบิ่ง
เบิ่งแล้วพลาด
อ่าพระราช
ไปไปเดียว
ฮะ
ไปเดียว ไปน้ำเล่าดิ ไปนี่
บ่อันอันนี้ก็ซ้อนกันคือกัน
เออไปจ้ะ
กับน้องหล่าเด้ไปไปกับน้องหล่า <laughs> สองคนแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะขึ้นมาแล้วบ่หรือยังอยู่ห่ะ
ยังแม่อยู่ไผไปเอาขึ้นเนาะ
เอายังอยู่น้ำอยู่ตอนนี้น่ะ
ยังอยู่น้ำแล้วเขาท่าเขาตรวจ
อ๋อแบบว่าเพิ่นยังตรวจสอบเบิ่งอยู่
เออ
ว่าอ๋อโดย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 
ทอดชอบ
โดยโดยโดย อ้าวพี่น้องเนาะตอนนี้ทางบ่แสน อ่ามาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิอ่า เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้ก็ยังเว้าหยังบ่ออกเด้อบ่แสนกับพี่น้องเอ้ย อ่า
มาแล้ววันนี้ <laughs> โอ้สบายดีง่ายเนาะ
เด้อเนาะ
จะเป็นจังได
อ่า
ไปไปเบิ่งนำกันอ้ายเอ้ย
โดยโดยโดยเนาะว่ายังว่ายัง นั่นอยู่เดี๋ยวนี้น่ะเนาะตั้ง อืม อืม
การสงสารน้องจ้อยอยู่ แต่เฮ็ดน้องหลาจะเมื่อยปลอบใจเพิ่นมาสุดทาง
อืมเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นน่ะมาพี่เลยเนาะ
โดยกำลังเฮ็ดเวียกอยู่อ้ายกำลังว่าสิลงเฮ็ดเวียกตอนเช้านี่นะ
น้ำอยู่นี่แม่นบ่นี่หม้องนี้บ่
โดย
ล่มอยู่หม้องนี้เลยบ่
โดยนั่นแหละ
แล้วล้มอยู่มองเราอยู่ ข้างแล้วก็ถือไม้จะดีขึ้น
อ๋อ
ไม้จะดีขึ้นนะ
ไม่น้อยมั้ง
เออ
หม้องนั้นบ่หม้องหม้องไม้น้อยนี่บ่
เออมองหันเลย
เพิ่นย่างหรือว่าเพิ่นพละหมื่นบ่เนาะ
ยางพาราตอนนั้น
เพราะว่ายมพลาดมาแต่ทั้งผมผมมาเยี่ยมทีนี้
ตอนนี้เนาะ ตกบ่ใช่ แถวหันแหละ
อยู่ในหันเลยแหละ
อ่ะ
อืม
จ้าพาหายอแม่พา
นี่แม่นหมื่นบ่เนาะ
มื่นเลย อยากถึง
อ่าฮู้ฮู้แล้วบ่ฮู้สาเหตุเพิ่นเป็นแล้วบ่นี่
ยังบ่มีไผฮู้
แต่ว่ายังตอนที่ว่าเกิดเหตุเนี่ยบ่บ่มีผู้ใดเห็นเพิ่นเลยเนาะ
มีแต่หลานน้อย
อยู่กับหลานบ่
หลานน้อย
อืม
ตาพลาด น้อยๆนะ
เอาโทรศัพท์ตกน้ำนะเอาโทรศัพท์โทรศัพท์อ้าว อ้าวบอกว่าท่านเจ้ากินนี่เนาะ ปิดเครื่องไว้ก่อน ปิดเครื่องได้บ่
ดับเลยเหรือมั้ง
ตายมันคือบ้านคือเมืองคนเด้อ เอ้ยแพงเจ้าแต่ได้ คือเดือดเลย
เฮาไอ้เมฆาเป็ด
นักออกแม่กาโตอันนี้บ้านนี้ เพิ่นเบิ่งกูมาพี่
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เบิ่งแน่น่ะชูออกมานี่
โอ้เนาะจักสิว่าจังใดบ่แจ้งกับพี่น้องเนาะ
เรา
เป็นจังไดแม่
บ่ลูกเอ้ย ลืมมีคนตัดคนตีบ่ โอ้ยป้าไม่เข้าฟังแม่ มันตายบ่คือหมูก็ได้มันตายแม่น้ำแม่ในมันตายกลางลงกลางป่า เอ๊
อืม เนาะ
ของกูมาหากูลูกเอ้
พี่น้องเนาะให้นาเพิ่นเนาะ
ไปบ่เป็น โทรใครจนกับบ่ติด โทรไปกับบ่ติด
ที่เด้เขานอน ที่เขาก็นอน
โอ้ย ป้า
ตาก็มันมีอยู่หรอมันไปดำนา ครับ
เออเคยได้มาที่นั่น แม่บ่มีเงินนะ
เออ
ตอนนี้แม่นอันอ่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนนี่เพิ่นท่าหยัง
คือเพิ่นว่าแต่งข้าวแต่งน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วเด้ แล้วเพิ่นสิเอาขึ้นรถไปบ่หรือว่าจั่งใด
อ๋อ
เพิ่นรอการจัดตั้งเพิ่นมาแล้วอ้ายแนวใดก็ต้องผ่านการจัดตั้งแล้วพ่อบ้าน
อ๋อต้องให้เพิ่นมาเบิ่งก่อนเนาะ
เพิ่นมาเบิ่งนำกันเป็น เพื่อเป็นพยานนำกัน
แต่เรายังบ่ฟ้าวยามย้ายไปทางใด
โดยซั้นเพิ่นก็เอาย้ายแต่เหิงแล้ว
อ๋อ
เพิ่นรอเพราะว่าการจัดตั้งเพิ่นมาเพิ่นก็สิมาช้าเป็นชั่วโมงเลยก็เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาเด้
อยู่เพิ่นก็ เนาะเพิ่นเนาะเพื่อไปนำไปหยังเพิ่นอีก
โดย
ให้เพิ่นมาเบิ่งก่อนเนาะคือเพิ่นสิเอาไปมื้อนี้เลยแม่นบ่เนาะ
โดยเพิ่นว่าสิเอาไปมื้อนี้เลย
อ๋อ
ข้อยก็บ่ฮู้จักข้อยก็ได้นอนในเตียงนี่
แม่นสิ
เพิ่นว่าก็ว่าสิเอาไปมื้อนี้เลยเพราะเอ่อเพิ่นยังเอิ้นว่าหยัง
เราบ่ได้ไปไสแต่
ตายดิบหรือว่าตายมีแรงประมาณนี้แหละน้องหล้าก็จักคำเว้าคือกัน
อ๋อแม่นเพิ่นสิเอาไปมื้อนี้เลยเนาะ
โดย
อา
แล้วการจัดตั้งเพิ่นมาเพิ่นก็สิคือสิแม่นเอาไปเลย
อา
ซื้อปลามื้อนั้น
หม้องหม้องนี้เลยหม้องเพิ่นล้มเนาะ
โดยบ่นี้
หม้องไม้ก็ได้อันนี้เลยบ่
โดยคือสิแม่นล้มใช่ไหมแต่ว่าหรือว่าแนวใด
เอาถามเขาเจ้าจนขับปึ๊บขับปึ๊บมื้อใดก็เมื่อยแฮงเนาะ
อา
ทีแรกเอาหน้าคว่ำลงแล้วเพิ่นปีนขึ้นโดย
แม่นบ่
ลกก้าอยู่บ่
พระราชบ่เนาะ
เจ็บโคตร
แม่นแม่นลกหญ้าบ่จักพลาด
คำว่าบ่ลงยากก็ย้านย้านแม่นพระราชนั่นแหละหลาย
โดยพลาดแล้วส่วนหลาย
ย้านย่างมาแล้วเราพระราชเนาะย้านพระราชได้นี่
เด้เพิ่นอยู่กับหมอน้อยนั่นนะหลานเพิ่น
พระราชแล้วมันย้านเราล้มใส่ไม้บัดนี้เนาะ
ก็ได้ลูกว่าให้เนาะ ว่าเพิ่นไข้แล้วมาจึงจักจักมา มาพอกินเหล้าอยู่
เงินเฮานี่แหละเงินพันหนึ่งลูกสาวฝากมาให้เฮาก็มาสู่ระบ่าวซื้อจนหมด
เบิ่งตอนมาก็คือสิแม่นมาลัดเอาลูกลูกชายบ่ว่าจะได้บ่แซ่นตอนขับรถมาน่ะ
เฮ็ดทานนำเฮา
เห็นแบบจักกระปอมจักงูจักจักแล่นแบบตัดรถตัดไปตัดมานะ
อื มบ่ ตอนตอนมาน่ะบ่
โดยใกล้สิฮอดแฮงหลาย
โอ
น้องน้องหลาจ้นขนคิงรถคิงคิงลุกย้านไปมาแล้วน้องหลาคิดไปคิดมาตั้งสติได้แล้วคิดคิดบอกเพิ่นให้น้องจ้อย
โอ้ๆ อ๋อ เอา น้องน้องจ้อยเนาะอาเอาเข้มแข็งไว้เด้อครับเด้อ
แข็งน้องจ้อยสู้ๆ
โอ้ยอืมทางน้องเพิ่นก็บ่ได้คิดได้ฝันเนาะว่าสิไปเฮ็ดเวียกนำเจ้าเนาะ
โดย โดยไปเฮ็ดเวียกก็หากเฮ็ดได้มื้อหนึ่งลงกำลังสิลงมื้อที่สองนั่นแหละไปหาไปฮอดวานนี้เฮ็ดเวียกวานนี้กำลังสิลงลงเฮ็ดเวียกอันนี้ก็ตอนเช้ากินข้าวกินน้ำอิ่ม
อืมเพิ่นอยู่กับไผเกาะอันนี้อันพ่อเจ้าน่ะ
อยู่กับหลาน
อยู่กับหลานบ่
อยู่กับหลานน้อยนะผู้นั้นเด้
โดย
หลานน้อยผู้ใด
นั่นเด้น้อยๆน่ะ
นอนอยู่
น่ะ
นะ
ผู้นี้บ่
โดย
โดย
อ๋อ
น้อยกว่าหมู่หั้นแหละ
เด้อยู่น้ำลานผู้น้อยนั่นแล้ว
นี่แล้วจักความ
ทางแม่ไปโลกา
แม่ไปโลกา
ไฟตาล่ม
อ๋อ
รับจ้าง
แล้วก็ไปเลยว่ามันก็ได้
ไผไผจะไผจะมาเห็นเพิ่นนี่
ป้าแล้ว
มาลกหญ้านี่แล้วข้างหดเข้าไว้เออแล้วลกหญ้าในวันนี้พานบนเข้าว่าไปล้างมือตะเบินจากพลาดเนี่ยมันลุ่มเอาตามตอตัวนี้นะ
พลาดอะไร
ปาก
พลาด
อ๋อ
พลาดตามตออะไร
ตอนเช้าเลยบ่หรือว่าช่วงม
เออก็ตอนเช้าแล้วข้างหดเข้าไว้
วางเก้าโมงลงแปด
อ
เมียก็ไปดำ
โมงนี่แหละ
ื
นาเบิด
มทาง
ยังจะอยู่กับหลานนี่
อืม
คันว่าคนในใกล้ๆนี่ไผก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะไผก็สิรู้เออได้หลานผู้นั้นเนี่ยผัวผู้นี้
เพิ่นสิเอาจั่งใดต่อบัดนี้เนาะ
ผมได้มาว่าเตะน้ำนี่กี่น้ำไม่ไหลวะ
ถามผู้ใหญ่เพิ่นแหละอืม
ตอนนี้เพิ่นท่าท่าทาง
ว่าแน่เราตายน้ำไหล
เขาจะตั้งบ่
โดย
กี่บ่ได้ไหลน้ำนี่อืมนี่ก็จ้างแล้วชมเห็นแล้ววันนี้ไปบอกในสาวไร่ในสาวไร่เลย
อ่า นี่เป็น จุดที่เกิดเหตุพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาพลิกพลิกแล้วไปนำเฮาเฮาขุดน้ำสร้าง
บ่น่าสิเกิดก็
เกี่ยง
บ่เห็นเห็นรอยมือรอยหยังบ่
เกิดเนาะ
บ่มีไม้มีบางไม้เทมนี่
เลยก็ไปเจอไปเจอไปเลยไปน้ำหมู่น้ำบ้านน้ำ
หือ
มีไม้แทงมันหลุนในแขนนี่
เมืองหมดเลยเราก็ได้ไปหาหมู่
ก็สิแม่นล้มอ้าย
ล้มแล้ว
ฟุบ
ค้ำหน้าลง
เอ
คำหน้าลง่
อก้มหน้าลงซี้เลยแม่นบ่
บัดคนมาคนเฒ่าบ่มีแรงเลยขึ้นมาบัดนี้
รักเราเองเราเห็ดมวยมันนั่นเลยเราเห็ดต้นแต่ละ
นอนคว่ำลุกบ่ได้บัดนี้เบิ่ง
อืม
ปี เราเองตอกนี่อะไรแต่ละมือในอยู่นี่แหละลูกป้าลูกยัง
เฮ็ดได้น้องจ้อย
กล้าก็เอา
มันเอาคืนบ่ได้แล้วเนาะ
กกได้ไงเข้านะเราลุกมาแซมบอกกับค่อยว่ากระปูกินไรแหละชื่อยาฆ่าปูเด้อนะป้าเว้ยว่ะโอ้ค่อยบอก
บ้านแล้ว ถูกก็บ่มีบ่จ้า กูมาแล้วบัดมันลูกขี่รถจักร
เจ้า เอ้าค่อยมีเอารถไถมาได้สะของเจ้าบ่บ่บ่ใส่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ยังอ่าท่าการจัดตั้งมาคือทางอันน้องหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะยังรอเพิ่นมาอยู่อ่าแล้วก็อ่ายังอ่าเท่าที่เนาะอ่าสันนิษฐานเพิ่นก็คือเพิ่นนี่อาจจะมื่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื่นอ่าย่างย่างไต่ขัวนี่ไปแล้วก็มื่นพะลาดอ่าล้มพี่น้องเอ้ยเนาะล้มแล้วก็บัดนี้อะพอดีถูกกับเพิ่นเว้าว่าหน้าคุบหน้าหน้างุ้มลงไปเลยใส่กับตอเนาะ
โดย
น้องหล่าอ่างุ้มหน้าลงใส่กับตอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นตอนะเป็นเป็นไม้อิหยังเกาะ
เป็นไม้ที่เพิ่นเฮ็ดเองแหละต่อนี่ก็ได้เพิ่นไปซะเพิ่นตอกหลัก
อ่าไม้เออๆ เนาะ อ่า
อันนี้ดอก ถมหนองไร่นาเพิ่นนั่นแหละเพิ่นลกกาแซมอยู่คุมื้อตอนบ่มีฮอดข้าวอันนี้ก็ได้ไร่นาเพิ่นก็จะมีข้าวเต็ม
แต่ว่าเพิ่นมาหาเฮียมาแซมใส่เนาะ
แซมยายแซมใส่
อ่าตอนนี้ก็ยังท่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า ถ้าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะมาเบิ่งนำกันตอนนี้ยังเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าอ่าเรายังบ่ได้เคลื่อนย้ายอิหยังเลยแบบว่ารอเบิ่งนำถ้าให้ทางผู้ผู้ใหญ่เพิ่นมาก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
อ่ายังเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้าให้เพิ่นมาเพิ่นพิสูจน์เบิ่งก่อนนะว่าเกิดสาเหตุอิหยังหั้นนะเนาะ
โดย
อ่า
มันต้องผ่านพระบ้านหรือการจัดตั้งเพิ่นก่อนแนวใดก็ได้
อ่า อ่า ให้เพิ่นมาเบิ่งนำกันก่อนแล้วเราจั่งอ่ายับย้ายหรือว่าอ่าไปพู้นแหละเนาะไปป่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะจั่งว่าเขาอาจสิได้ไปมื้อนี้เลยเพิ่นก็บ่ได้เอาเอาไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เพิ่นบ่ได้อันแบบหลวงพ่อหลวงหยังเพิ่นก็บ่ได้เอามาสูตรเดะ
อ่า อืมแบบไปไปเลยแม่นบ่เนาะ
เพิ่น ไปเลยกะทันหันเลย
ไปแบบนั้นเลย
โดย
อ๋อโดยโดยโดยอ่ามีแต่ว่าเอ้าพี่น้องเนาะจั่งใดก็อ่าคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปที่ว่าแจ้งพี่แจ้งน้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นอ่าจั่งใดก็อ่าขอแสดงความเสียใจเนาะกับทางน้องจ้อยเพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นสูญเสียอ่าครอบครัวที่ว่าเสาหลักไปเนาะน้องหล้าเนาะอ่าเสียใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นที่ว่าเสาหลักครอบครัวก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยที่ว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่แบบแบบแบบบ่ได้ตั้งตัวบ่ได้อันร่ำลาอิหยังเลยเนาะ
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็บ่เว้าหยังบ่เป็นเลยพี่น้องทางบ่แสนก็เนาะมัน
มีแต่ข้าง
ตันเลย
มีแต่ข้างเบิ่ง
อา
จัก จักคำว่า
อ่ามีแต่รอให้เพิ่นมาพิสูจน์อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อทางบ่แสนก็ยังบ่ได้เมือเนาะอ่าคลิปต่อไปก็อาจจะได้เอาอ่าป่าช้าอยู่ไสเนาะอยู่ในบ้านแม่นบ่
ขึ้นรถ โดย ลงกายบ้านน้องหละ
อืมอ๋อไปทางพุ่นบ่
ไปทางพุ่น ทางดำพู้นแหละ
คำว่าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็สิเอาไปผ่านทางคือกันแม่นบ่
น่าสิแม่นมั้ง
อาอ๋อทางฝั่งทางพุ่นเนาะ
น่าสิแม่น เพราะว่าเพิ่นขับรถมาพี้แล้ว
อาๆๆ โดยโดยอ่ามีแต่จั่งซั้นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดก็สิอ่าติดตามคลิปให้ทางพี่ทางน้องเบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาแบบกะทันหันซะก่อนพี่น้องเนาะแจ้งพี่แจ้งน้องก่อนแล้วก็จั่งติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปน้องหล้าเนาะเดี๋ยวเราสิ
โดย
อ่าจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเราจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ายังคืออ่าเพราะว่าเพิ่นตอนนี้ก็ยังแบบว่าเฮ็ดหยังบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยต้องท่าในบ้านอิหยังมาแบบพิสูจน์ซะก่อนแล้วจั่งจั่งเคลื่อนย้ายศพไปพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอ่ารอให้ทางอันในบ้านการจัดตั้งเพิ่นมาอ่าพิสูจน์ศพแล้วก็จั่งเราจั่งได้เอาไปป่าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็แสดงความเสียใจกับทางน้องจ้อยเพิ่นเด้อครอบครัวทางน้องเพิ่นเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ลำลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย